Live stream นะครับ live stream สดสดนะครับ สดที่สุดในสดเลยครับ แป๊บนึง สดกว่าสดครับ live stream สดกับสดสดมากครับ live stream สดมากครับ live stream สดที่สุดในโลกครับ เอาแล้วนะครับ ก็ 1v1 กันอีกแล้วนะคะเอายืมโทรศัพท์มาดูสิ ครับ
เราไม่เล่นกับปาแล้วเหรอ
เล่นสิ เอาแล้วนะครับ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้ว นะครับ live stream PUBG ก็แล้วนะครับ เริ่มกันนะครับ เราเริ่มกันแล้วป๊ด ยัง เอาแล้วนะครับเราต้องรอครับ ได้ยินผมไหม ได้ยินผมไหม โอเคนะครับเราเริ่มกันเลย โอเคนะครับเราเริ่มกันเลย ไม่ใช่ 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 เริ่มเลยนะครับ3 2 1ไม่ใช่ โอเค เริ่มเลย
มีดราม่า
อะไรนะครับ
มีดราม่าไหม
ลาม่าอะไรฮะ
อืม
อะไรฮะ
ดังอยู่ครับ
รอแป๊บนึงนะครับ
มีดราม่าไหมครับ อืม อืมเก็บไปเรื่อยครับ โอเค อืม อืม โอ้โห หยุดก่อน
โอเคครับ อ๋อฮะ เริ่มกันแล้ว อ๋อฮะ เริ่มกันแล้ว อย่ายิง อ๋อฮะ เริ่มกันแล้ว กระเทาะพับจี ออคทาพุส Get it. อย่า โอเค มันต่างกันหลายวิเลยฮะ Information Spoke ห้ามลงที่เดียวกับยนต์นะครับ อย่ารู้ว่าปลาจะลงที่ใหญ่ๆ ก็ แล้วนะครับ หยุดก่อน